ต้องบอกว่าลิซ่าแบ็คพิงค์เป็นหนึ่งในเอพีเซนเตอร์ที่เข้าได้ทุกกลุ่มเป้าหมายและทุกผลิตภัณฑ์จริงๆครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นนมเปี้ยวเครื่องสำอางเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาหรือแม้แต่มือถือก็ไม่เว้นครับ Hey you. right now, can see now your I it in can การเจอกันของแบรนด์ใหญ่และศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างลิซ่าแบ็คพิงค ถือเป็นการผสมกระสานที่ลงตัวอย่างยิ่งอย่างคลิปที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะครับเป็นคลิปสั้นๆในเว่ยป๋อแต่มียอดวิวถึง114ล้านครั้งด้วยกันทั้งที่คนตามลิซ่าในเว่ยป๋อเนี่ยอยู่ที่7.5ล้านคนเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมหมายความว่าคนที่ไม่ได้ตามเนี่ยเข้ามาดูเยอะมาก โอกาสเติบโตในเว่ยป๋อของเธอยังมีอีะไรครับ้ชตัวเปนนีถึงแม้ก่อนหน้านี้อาจจะมีประเด็นที่คนติตีงทาง YG ว่ามีการใช้เว่ยป๋อของลิซ่าโฆษณาเกินเหตุแหลกแหลกพี่หลกพี่คานู